สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากศูนย์ลุงเลิศนะครับ ที่ผมห่างหายไปหลายวันนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ เพียงแต่ไปปั้นอีกสวนหนึ่งอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้มีเวลา ถ่ายวิดีโอนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะ นำวิธีการในการดูแลทุเรียนเล็กเนี่ยที่เพิ่งปลูกใหม่สวนนี้ได้สองเดือนแล้วนะครับ ในสองเดือนแล้ว เราจะมีวิธีการดูแลยังไงให้ผ่านหน้าหนาวไป ได้ดีนะครับ ทุเรียนแปลงนี้อยู่ที่ภาคอีสานนะครับ จังหวัดบึงกาฬ เดี๋ยวจะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พูดคุยพูดคุยกันไปนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจวิธีการอยากจะไปปรับใช้นะครับ ที่มีหลายท่านสอบถามมาเนาะแล้วก็จะมีอาการ เรื่องของใบไหม้ ในช่วงนี้ที่เกิดขึ้นบ่อย ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนแปลงใหญ่ของผมก็เจอนะครับ ตอนนี้ อาการ ของใบไหม้ตัวนี้ก็คือ ซันเบิร์นนะครับ เป็น เกิดจากสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน นะครับทำให้ใบเนี่ยไหม้ขอบใบหรือตั้งแต่ปลายใบเข้าไปหรือไหม้ตั้งแต่ตรงกลางใบนะครับ เป็นเหมือนมีอะไรลวกใบครับนั่นคืออาการของซันเบิร์น กับทุเรียนเล็กเนี่ยก็มีเจอบ้างนะครับ วิธีการที่ป้องกัน ที่ดีที่สุดเลยนะครับที่ดีที่สุดเลยที่เราจะทำได้ก็คือ การให้น้ำเขาเยอะๆและงดปุ๋ยทางใบ นะครับจำไว้เลยนะเข้าหน้าหนาวนะครับทุเรียนโซนอีสานที่สวนผมทำนะ ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยผมจะอัดน้ำเยอะๆแล้วก็งดปุ๋ยทางใบ นะครับงดปุ๋ยทางใบไปก่อนในช่วงนี้ เดี๋ยวรอ ลมหมดไปแล้วก็อากาศหนาว เริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับก็คือเริ่มจะหมดหนาวเราค่อยมา พูดคุยในเรื่องของปุ๋ยทางใบค่อยมาฉีดปุ๋ยทางใบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็เพียงแต่ให้น้ำอย่างไม่ได้เลยคือวันเว้นวันนะครับให้น้ำวันเว้นวันหรือให้ทุกเช้า นะครับเช้าหนึ่งก็ ถ้าเกิดเป็นมินิสปริงเกอร์อย่างที่สวนผมนี้ก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ เนี่ยอย่างสวนเนี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นหัวใหญ่หัวเหวี่ยงปีกผีเสื้อก็ ห้าถึงสิบ นาทีก็พอแล้ว นะครับ ถ้าก็ให้ทุกวันแต่วันเว้นวันก็ สิบ นาที สิบห้า นาทีนะครับ นี่จะมีเป็นทุเรียน เอาไว้ต่อขานะครับยอดก็กำลังพุ่ง ตัวนี้ได้ยอดที่สองแล้วนะครับอายุได้สองเดือน มันจะแทงยอดถ้าเกิดปกติก็ประมาณเดือนละครั้งนะครับ นี่ฮะ ต้นเล็กๆก็สวยดีนะ ที่โคนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็น ครั้งแรกนะครับเป็นขี้ไก่แกลบนะครับ ขี้ขี้ไก่แกลบใส่ได้นะครับกับทุเรียนไม่ได้ไม่ได้เป็นเชื้อรานะครับไม่ใส่ก็เป็น มันอยู่ที่เราจัดการนะครับ ปุ๋ยเคมีก็เช่นกันนะครับหลายท่านจะเชื่อว่าใส่ปุ๋ยเคมีกับทุเรียนเล็กไม่ได้นะครับ มันใส่ได้นะครับ เพียงแต่เราอย่าใส่เยอะเท่านั้นเอง ธาตุอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นอินทรีย์เคมีล้วนแล้วมันก็คือธาตุอาหารตัวเดียวกัน ที่อยู่ในตารางธาตุนะครับ เพียงแต่เคมีมันจะเข้มข้นกว่าเวลาเราใส่เราก็ต้อง ใส่น้อยลงนะครับอย่าไปอัดเขาเยอะแต่อินทรีย์เนี่ยคือเราใส่เยอะได้ไงปริมาณธาตุอาหารในอินทรีย์มันไม่เข้มข้นเท่าเคมีนะครับมันก็มีอย่างอื่นผสมด้วย ตัวนี้เป็นระบบน้ำมินิสปริงเกอร์นะครับ <coughs> ก็ให้ทีเดียวทั้งสวนนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหัวนะครับมินินี้ เล็กๆนะครับเครื่องเป็นเครื่อง ห้าจุดห้า แรงนะครับ เป็นเครื่องชนปั๊มสามนิ้ว เดินทางมาตั้งแต่ต้นน้ำนะครับประมาณสองร้อยเมตร ครับนู่นเครื่องอยู่ไกลๆนะครับเดิน ผ่านท่อน้ำมาเป็นท่อเมนขนาดสองนิ้วนะครับไม่ได้ใหญ่มาก แต่ในอนาคตก็ต้องเปลี่ยนนะครับในในอนาคตก็ต้องเปลี่ยน เพราะว่า แค่นี้ไม่พอแน่นอนนะครับ ไม่พอ น่าจะได้วางเมนใหม่นะครับเป็นเมนสามนิ้วหรือสี่นิ้วว่ากันไป ครับเปลี่ยนแค่ท่อเมนนะครับส่วนท่อซอยในสวนเราค่อยเพิ่มเอาเพราะว่ามันเป็นสาย พี อี อ่ะราคาไม่ได้แพงนะครับสายเส้นสีดำๆที่เป็นเหมือนสายยางเราครับ ม้วนหนึ่งไม่ได้แพงนะครับ เอารุ่นแบบบางก็ได้เพราะว่าเราฝังลงดินอยู่แล้วไปหาดูในโกบอนเลยนะครับเผื่อท่านที่อยากจะทำระบบน้ำแบบนี้นะ ไปหาดูในโกบอนเลยมันก็มีม้วนตั้งแต่ม้วนละหกร้อยกว่าบาทนะครับ ห้าสิบเมตรร้อยเมตรหกร้อยกว่าบาทไปจนถึง สองพัน นะครับ ก็แล้วแต่ขนาด แบบบางแบบหนานะครับแต่ผมใช้แบบที่บางที่สุดนะประหยัดงบ สุดๆและ เผื่อใครอยากจะ ลงต้นก่อนเนาะ ลงปลูกก่อนนะเพื่อให้มันเจริญเติบโตในดินเราก่อน ครับดีกว่าบางทีทุนเราไม่พอ เราจะไปเอาต้นพันธุ์ไปตั้งไว้แล้วรอทุนมาทำระบบน้ำเนี่ย สู้เราเอาลงมาปลูกเลย นะครับให้มันเจริญเติบโตไปอ่ะจะดีกว่า และน้ำเราขอแค่มันมีนะครับมีน้อยมีมากก็ช่างมันขอแค่มันได้กินนะครับ มันก็อยู่ได้ระบบน้ำนี้ก็อยู่ได้เป็นปีสองปีแล้วครับ ปีสองปีแล้วปีที่สามเราอาจจะเพิ่มหัว หญ้าที่โคนนี่ถอนได้นะครับ เนี่ยผมก็ถอนนะครับถอนแต่ว่า วิธีในการถอนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ดึง ดึงมันขึ้นมาเลย นะครับเราอาจจะจับหัวหญ้าแล้วก็บิดต้นให้ให้ให้รากมันขาดนะครับ บิดเอาแต่ต้นมันออกนะครับ ก็ถอนได้ในบริเวณรอบๆเนี่ยผมก็ถอนเหมือนกันนะครับสแลมบังนะครับ หลายท่านถามบังยังไงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพเลย บังหัวนะครับแล้วก็บังทางทิศตะวันตกเท่านั้นเอง ปีนี้ลมไม่แรงนะครับลมหนาวไม่แรง เป็นผลดีกับทุเรียนเล็กนะครับ แต่ทุเรียนโตเนี่ย ค่อนข้างที่จะเกิด sunburn นะครับเพราะว่ามันไม่มีลมมาตีใบให้หน้าใบมันขยับเขยื้อนมันโดนแดดตลอดทั้งวัน นะครับเหมือนเรายืนนิ่งๆโดนแดดทั้งวัน ใบก็เสียหายนะครับ แต่ถ้าไม่อยากให้เกิดอาการของ sunburn ก็พยายามงดปุ๋ยทางใบ นะครับจำพวกแมกนีเซียมงดลงไป แล้วก็พยายามให้น้ำเยอะๆนะครับ แล้วก็จะมีอีกอาอาการหนึ่งเนาะแต่ว่าที่สวนผมเนี่ย มันไม่มีให้เห็นนะครับที่มันไหม้ ตรงปลายใบแบบนี้นะครับไหม้เข้าไปครึ่งใบ นั่นแหละคืออาการ เกิดจากใบมันอ่อนแอนะครับใบมันอ่อนแอมันก็มีหลายอย่างเนาะ น้ำอาจขังหรือเราอาจจะฉีดปุ๋ยเยอะเกินไปนะครับ ฉีดปุ๋ยเยอะเกินไปทำให้ใบเขารับไม่ได้แล้วทีนี้ใบมันอ่อนแอเชื้อราก็เลยเข้าไปทำลายต่อ นะครับ อยากให้ ฟิกเรื่องการฉีดทางใบ กันหน่อยนะครับทุเรียนทุเรียนปลูกใหม่เนี่ยอย่าเพิ่งเน้นทางใบเยอะนะครับอย่าเพิ่งเน้นทางใบเยอะทางดินอัดไปเลยอินทรีย์อินทรีย์อินทรีย์เคมี นะครับอัดลงไปเลย ไม่ต้องกลัวนะครับผม เดือนละหนึ่งครั้ง ก็ใส่ไปเลยต้นละหนึ่งอุ้งกำมือนะครับ อุ้งมือเล็กๆเรานี่แหละ ก็ให้ไปทุกๆเดือน ปุ๋ยทางใบก็พยายามเบาๆนะครับเบาได้เบาอย่าได้ฉีดเยอะเดี๋ยวไม่มีปัญหา หลายท่านที่ สอบถามเนาะว่าใบเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ทำไมใบมันเหลืองใบมันเป็นจุดทำไมใบมันไหม้ ล้วนแล้วเนี่ยผมเชื่อเลยว่าหลายๆท่านเนี่ย ให้ความสำคัญกับปุ๋ยทางใบเยอะเกินไป กลัวไม่สวยกลัวไม่งามอัดเอาอัดเอานะครับ เกิด toxic ทีเนี้ย เกิดการต่อต้านครับเกิดการรับไม่ได้ของต้นต้นไม้ของเรา ก็เลยมีปัญหานะครับ พอใบอ่อนแอเชื้อราเข้าทำลายทันที แทนที่ใบจะได้ไปเลี้ยงต้นเลี้ยงยอดนะครับ กลับไม่มีกำลัง ก็เลยเหลือแต่ บุญเก่าที่เขาสะสมไว้ในใบอื่นๆนะครับเอามาเลี้ยงยอดพวกนี้ ยอดพวกนี้ก็ออกมาละหองละแหงนะครับใบไม่ใหญ่ใบไม่โต เดี๋ยวเดินเลยอีกสักหน่อยนึงนะครับ โดยรวมๆแล้วเนี่ยครับ แปลงนี้มีอยู่ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบต้นนะครับ ร้อยยี่สิบต้นก็ขึ้นหมดทุกต้นนะครับไม่ตายสักต้นก็ ยอดประมาณนี้เลยนะครับ ติดหมดทุกต้นแล้วนะครับอาจจะมีต้นสวยต้นขี้เหร่บ้างนะครับแล้วแต่ สภาพของต้นพันธุ์ของเขานะครับ บางต้นอาจจะมาดีบางต้นอาจจะป่วยอยู่อาจจะโทรมอยู่นะครับ ที่คุมโคนอยู่จะเป็นต้นหญ้าต้นถั่วนะครับถั่วดินเรานี่แหละ อ๋อนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมให้ดูเลย นี่ นี่ครับ เห็นไหมครับ คือ เราอ่ะที่เป็นคนดูแลสวนจะรู้ดีนะครับ อาการแบบเนี้ย ที่สวนผมเนี่ยที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าผมเอาสแลมออกในช่วงที่ ต้นเขายังไม่ติดดีนะครับและทีเนี้ย มันโดนแดดเผาจะจัดนะครับ โดนแดดเผาจะจัดมันก็เลยเกิด แดดไหม้ตรงเนี้ยนะครับ พอเนื้อเยื่อเสียหายเชื้อราก็เข้ามาทำลายต่อ ผมก็เลยเอาสแลมมา มุงเขาไว้เหมือนเดิมนะครับสแลมมุงไว้เหมือนเดิมแล้วก็ฉีดยากันเชื้อรานะครับยาที่ผมใช้ก็จะเป็นไซมอกซานินนะครับมันก็จะหยุดลุกลาม เนี่ยครับ ไม่ทำลายต่อแต่ใบก็จะเหลืองนะใบก็จะเหลืองเนี่ยมันก็ สลัดร่วงทิ้งนะครับเขาดึงอาหารจากใบเดิมเนี่ยกลับเข้าไปหมดแล้วที่เขาสะสมไว้ในใบนะครับ มันก็จะสลัดตัวทิ้งไปนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แวะมาทักทายเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปคลิปต่อไปผมจะ เข้าเรื่องอของทุเรียนที่เริ่มโตขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นทุเรียนอายุได้ สี่ห้า เดือนนะครับเกือบเข้าครึ่งปี แล้วก็คลิปต่อไปอีกจะเป็นทุเรียนโตขึ้นมานะครับสี่ปีห้าปีนะครับที่สวนผมมีอยู่สามระยะนะครับที่ผมสามารถเข้าไปถ่ายวิดีโอได้เนาะมันอยู่ใกล้สวนอื่นมันอยู่ไกลนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ